Let's go.
<sighs>
There are several artillery batteries close by. Take them out as soon as possible or our infantry will be torn to shreds.
แต่เมื่อกี้ที่มัน alert ตัวแรกคือที่ มึงนับอะกูยิงไม่ได้ยิงตัวนั้นนะเว้ยกูยิงตัวไกลสุดเลยที่มันอยู่คนเดียวมันก็ยัง alert อยู่ดิน่าจะเป็นเพราะเสียงปืนดัง
เออ
ไม่นะคือ
Soldier, get in there and get those things blown up.
ไอตัว ไกลอ่ะ
We are counting on you.
มันยังเดินอยู่เฉยๆอยู่เลยเว้ย
น้ำมาน้ำมา
ไม่ก็ กูยิงตัวด้านขวาแม็กเห็นตัวขวา
Fallen. Hurry and help your comrade up on their feet.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Soldier, destroy the artillery batteries!
เฮ้ยมันชุบได้หัว
Our brothers and sisters are suffering heavy casualties!
ได้ ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
ชูไม่ได้เหรอ
จมน้ำไอ้เหี้ย
ได้เอ้ย
ได้
ไม่
ยังไม่ทำมันเหี้ยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชุบไม่ได้
ไอ้มันฆ่าเราเว้ย
โอ้แล้วมันยิงอ่า
กินดี
Rocket jump
เจี๊ย
Rocket jump
เดี๋ยวกูลองเก็ตจำแป๊บนึง
ไอ้กูคิดว่าโดดลงน้ำแล้วมันจะรอดไม่จ่อมเลย
กูต้องโดดกลางๆเว้ย
มึงกลางลมก็ได้จริง
เออ
You're going to have to take out the artillery batteries if our infantry are going to have a chance.
ตรงนี้นะ
อืม แล้วพวกมึงไม่แบบมีคน spot อะไรเลยเหรอ
Hurry, soldier! The artillery guns are causing real casualties!
คนจริงเขา spot ต่อหน้า
เดี๋ยวกู spot ให้แล้วกัน
ดูแรด จี๊ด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 
เฮ้ยเชี่ยตก
จี๊ด
Squad member down!
What the fuck
<laughs> ไม่กูนั่งส่องอยู่
หลบพุ่มกันหลบพุ่มหลบพุ่มหลบพุ่ม
ส่องอยู่ก็นิ่ง
จี๊ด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 
เฮ้ยมันกดซีล่อได้ปะ เหมือนใน เรื่องอะ
Those artillery batteries are going to kill them all.
เอ้า
ใครอ่ะ
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
Destroy them!
อ้าเออ
อ่ะมันอยู่ตรงนู้น่
เอ้า ไม่ใช
มันอยู่ข้างๆเลยเว้ย
ไม่จริง
ต้องระวังตัวเกาะ
มันจะ
เฮ้ยมันไปกดสัญญาณแล้วตัวนึง ไม่จริง
ตายหาย
พังแล้ว มันดูทันปะ
น่าแต่มันกดไปแล้วนี่ไม่น่าทัน
ทันทันทันถ้า
อุ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ย ยิงจากไหนวะเนี่ย
บนบ้านบนบ้าน ตายตาย ใครมันร้องเลยวะ
อ้อ
What the
ตกใจหมด
Nice work out there today. Knocking out that artillery battery has saved a lot of soldiers.
หมอหมอหมอ
ว่าไงว่าไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอีกฝ่ายมีหมอ
อ๋อ
เอ้านั่นไม่ใช่รถถัง
Soldier down.
อ่ะ
Bloody well do something.
เช็ด แย่แย่แล้ว
โอ้โห what the fuck อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ ไอ้อ้วน
ตาย
Help me
แป๊บนึง
Help me man please
ขวามาอีก
มึงตายตรงไหนวะวิจัยอ๋อ
อืมมีพลิกมุมด้วยนะ
ท่าน please
Man please
Coming โอ้โอ
บูมบูม
นี่ไงมันมีการเปลี่ยนปืนตรงเนี้ย
ใช่แล้วที่กูหยิบแล้วกูบั๊กไง
ใช่
น่ะแล้วใคร
ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้มันเงียบละ
โอ้บูมบูม
อย่าให้ใครเห็นนะ
ไม่เดี๋ยวมันก็มา
ระเบิดจะตูม
เดี๋ยวมันก็ออกมาเองอ่ะเออ
แล้วรถถังก็มา
รอดักรอเดี๋ยว
หรือเราต้องแอบรถถังวะ
ตรงนี้
That's one less thing for our infantry to worry about.
น่าเราต้อง พัง
Great job, soldier.
อันนี้ไงมันมีนี่อยู่ Panzer แต่ไม่
กูมี RPG อยู่อะใครไม่มีก็เอา Panzer มายิงก่อนก็ได้
กู
That's how it's done. Bloody fine job today. Absolutely top drawer.
RPG มันดีกว่า Panzer ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ไป area เลยตามกูมา
เสียงมาละ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาจากข้างหลัง
เอ้ยมันหนึ่งมันหนึ่ง มัน spot เราไม่ได้ตอนนี้ snipe อ่ะโดย snipe ยิงคนขับรถดิ
อุ้ยเชี่ยกูโดนเจอ
หาย
อุ้ยโคตรแรง
ตายตายไอ้อ้วนตายยิงเข้าหัวกู
เชี่ยไม่ยิงโคตรแรง
อุ้ย อีกแล้วเป็นไรเออหายบั๊กสักที ไอ้อ้วนตาย
ผมมันยิงไม่ได้อะตัวนั่งหลังป้อมติดโล่มันอะ
ได้
สวย
มันอยู่ข้างหน้าแล้วว่าขวามันโอ้
นี่ไงรถถัง รถถังรถถังรถถังถังเลย
โอ้
รถถังเบารถถังเบา
เจ็บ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 
โอ้ยเหี้ยมันตายเลย
พังพังพัง
พังแล้ว
สัส
ไวโพด
รถถังเบาไง
กูจะขึ้นรถ ลองขึ้นรถดิ
มันต้องขับชนหรือเปล่า
เอ้ย
มันขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มึงลองขึ้นไอ้
ไม่ใช่โยนกระสุนหน่อยดิกระสุนกูจะหมดอะ
หน้า
เนี่ยมี Panzer อันใหม่อ่ะ
เนี่ยกูว่าเมียมึงก็ปีนขึ้นมาปีน ทุกคนเลย
ประตู อ่ะ วายาด
ไอ้แม็กโหลดเลย
มีคนตกรถนะ
มาเด็กๆโอเค let's go
ปั๊มปืนอะ
เออ
เฮ้ยมัน spot หรือเปล่าเอ้
โอ้โห
ยอ้าว อ้าว Get down get down
พังวะพัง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 
เอ้ย
อะไร ไอ้จริง เหมือนหนังอะเนี่ย
หนังอีก
เหมือนหนังทหารนะแบบกำลังจะแบบรอดแล้วเอ้ยรอดแล้วแล้วแม่งรถถังแม่งมา
แล้วแบบตูมตายเพื่อนแตกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันสปอตลบลบ
ไม่ทันละ
ทันทัน ทันก็ เอ๊ะ
ตายแล้วเออเงียบเงียบ
โอเคเงียบจริงเงียบจริง ไป
รถนี้ได้ไหมไม่ได้
เอ๊ะสปอตก่อน
อยู่หน้าเราเลย ตัวนี้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สองตัวใหญ่สาม
สองตัวเลย เอ้ย
ตัวใหญ่มันแทงได้ปะ
ไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปมา
แทงเดียวไม่ตาย
ตามมาตามมา
อ๋อทุกคนไปกับวิจัย
<laughs>
เออ
เฮ้ย อะไร waiting อ๋อ
ฮะ
มันเป็นไอ้นี่ เราต้องรอสควอต
ไม่วิจัยหรือเรา
ใจ
ฮะ
ฮะ
ใครไว้เหี้ย
ฮะ
วิจัยเรียกเหรอ
not me
กูไม่ได้เรียกนะ
รอกัน ดิ
What the fuck
Hey, bro, watch your jet. Watch your jet, bro.
เฮ้ยโดน
Watch your jet.
พ่อ
เอ้า เอ้า มาใส่หัวกูไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
เออเออหรือกูเรียกวะอ๋อกู
เอ้ามึงอะเรียก
เรียก อ๋อ
reinforcement มันมาแล้วเอาไปจี
Position until the extraction team arrives.
<laughs> ดูบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้าน
นะครับ
มันสร้างได้ด้วยเหรอวะ
สร้างได้
เนี่ยสามสี่
กบเด็ก
เฮ้ยนั่นไง
Seven Days to Die
กบเด็กเลี้ยงวัว
ใช่นี่ เออมันมารอบทางเลยนี่ เอาฟังจากเสียง
สัตว์แม่งเล่นเป็นเรโบเลยไอ้เหี้ย
คือมึงปิดอย่างนี้แล้วมึงจะยิงไงอะ
ทำใจไม่ต้องยิง
อุ้ยมันมาทุกทางเลย มันมาทุกทาง
อ๋อไปเด้อ
ไม่แดก แกโจ
โอ้ยเกมกระตุก
โอ้โห มันแม่นอะไรวะ
ฮัลโหล ว้าว
อะไรรู้ทางเหรอ
Stand your ground, troops. We're on our way.
เฮ้ย
ทำไมกับทำไมใครเปีย
โอ้ โว้ย ใครสร้าง โอ้ รถถัง
โอ้
อ่ะแตกไอ้เหี้ย แม่งสร้างปิดได้แบบดีกูด
ไอ้
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเลยอะ
เดี๋ยวกูไปทิ้งยาก่อน
เออเดี๋ยวลอง stealth หน่อยนี่ ข้างหน้าจำได้มีสองตัว
Before we lose any more men.
หนึ่งตัว
อยากเห็นกู stealth เปล่า
เนี่ย I'm trying ฮ่าฮ่า
นี่ stealth stealth
What
ไอเดียเดียวกันเลย
ดีจริง What the fuck
เรียบ
อ๋ออ๋ออ่า
มันเอาไอ้เยี่ยมไปเล่น multiplayer ไป
เหี้ยไอเดียเดียวกันเลยเหี้ยมึงลองคิดดูทหารสองคนไม่เอาไอ้ไม้ระเบิดอะชนตัวเดียวกันอะ
ตอนแรกกูกดเลขสี่กูเดี๋ยวว่ากูหยิบไดนาไมต์มา <laughs> กูกดเลขเป็นแท่งหันษากูเลยโอเค
เออ แต่งานสา โอ้
ตอนแรกกูจะชาร์จแหละ
ชิต
แต่มันกดทิมได้อย่างเดียวกูเลยไปหันไปทิม
แต่งาน เหี้ยแล้วแม่งทิ่มพร้อมกันอีกไอ้เหี้ย ระเบิดกลายเป็นโคโค่คัน